วันนี้เราจะไปตลาดห้วยขวางนะจ๊ะ จะต้องออกไปหาอะไรแซ่บๆกินตอนกลางคืน เออ เขาบอกว่าอร่อยที่สุดในห้วยขวาง จริงหรือเปล่าก็ต้อง ยังไม่เคยมาร้านคุณแม่ ต้องสั่งอะไรอ่ะ
ไม่เต็มถาดไม่ต้องคืนนะคะ
หิวไม่ไหวแล้วเนี่ยคุณแม่ อันนี้ยี่สิบครับ อันนั้นสามสิบ เลือกเอาเลยฮะ แล้วก็เลือกใส่ถาด คุณแม่ไม่อร่อยจริงนะ คุณแม่ด่าออกสื่อนะ อืมอันไหนอันอันไหนไข่ไหนอันทะ รังไข่หรือไข่แบบไข่แบบอย่างเงี้ย ฮะ โอ้ยตายแล้ว อืม
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード。
อาการแสดงของการแพ้อาหารเนี่ยจะแสดงออกเป็น สี่ อย่างหลักๆด้วยกันนะครับ
ยังไงคะคุณหมอ
อ่านคอมเมนต์ก่อนไง ช่วงนี้คนคอมเมนต์ช่องเราเยอะ จริงๆคนก็คอมเมนต์มาเยอะตลอดแล้วแหละ แต่เราเพิ่งอ่าน <laughs> ไม่ใช่ อ่านตลอด อ่านตลอด หลังๆนี่ก็คือแบบว่าเรามีการแบบ reaction นะ ตอบคอมมงคอมเมนต์นะ สมัยก่อนก็คือไม่ว่างตอบนะ ไม่ได้หยิ่งนะครับทุกคน ตอนนี้ก็คือตอบเองบ้าง แอดมินตอบให้บ้าง แยกเอาละกันว่าอันนี้ใคร <laughs> เหมือนดีเจนุ้ยอยู่เด้อคุณหมอว่าไม่ได้เด้มีแต่คนคอมเมนต์ว่าเหมือนดีเจนุ้ย ไม่ใช่หน้าใช่ไหมที่เหมือน เสียงหัวเราะ คือภาษาอีสานเขาจะเรียกว่าหัวเราะแซ่บ ภาษาไทยเรียกหัวเราะอร่อย ถ้าคนที่หัวเราะแล้วแบบหัวเราะแล้วดีอ่ะ หัวเราะแล้วคนหัวเราะตามเรียกอะไร ภาษาไทย
ส่วนใหญ่แฟนๆรายการก็คอมเมนต์ว่าเสียงหัวเราะคุณหมออร่อยมาก
คนนั้นเป็นคนอีสาน <laughs> เพราะว่ามันมาจากหัวเราะแซ่บ
อยากให้แกะสติกเกอร์ประหยัดไฟเบอร์ห้าที่ตู้เย็นออก
<laughs> tie-in ช่วง tie-in ต้องเปิดตู้เย็น
อยากให้พี่ฤทธิ์ทำคลิปหนึ่ง day ว่าพี่ฤทธิ์ใช้เงินประมาณเท่าไหร่ทำอะไรบ้างปลอขอให้งานปังๆค่ะอ่า
ก็คือจริงๆอยากทำคลิป one day นะ แต่ว่ากลัวทุกคนจะเบื่อเพราะว่า
ตื่นนอนชั้นห้าลงมาชั้นสองตรวจตั้งแต่บ่ายโมงถึงสองทุ่มนะคะบางวันก็ late ถึงสามทุ่มสี่ทุ่มเสร็จปุ๊บ
สั่ง Delivery ยี่ห้อหนึ่งที่ใส่เสื้อสีเขียว <laughs> เราก็มีลูกค้า Delivery เข้านะ แต่ตอนนี้ก็คือน่าจะออกไปแล้ว <laughs> มาเข้าใหม่ได้เพราะเรา Delivery บ่อยจริง
หมอคือมาขายขำก่อนเลย อยากรู้แล้วว่ารายการใหม่จะเป็นแนวไหนเนี่ยตื่นเต้นตื่นเต้นแต่เชื่อว่าจะสนุกฮาขำแน่นอน รอดูคลิปจากสตูเออรอรายการใหม่อยู่นะคะ
เออแล้วก็มีคนเสนอชื่อรายการเราด้วยนะครับ ขอเสนอชื่อรายการใหม่เป็นพบฤทธิ์ได้ไหมคะ เพราะมีแขกรับเชิญด้วยอ่ามาจากพบแพทย์ เออ มีที่มาแล้วหนึ่ง พบแพทย์ก็เลยเป็นพบฤทธิ์แทนบันเทิงดีอีอีรอดูของที่เลือกซื้อใช้ไปใหม่จริงๆเราก็ซื้อของไปนานแล้วนะ
หลายเดือน จนจะพังหมดแล้ว
โต๊ะที่ซื้อมาล่าสุดก็คือขึ้นลาแล้วหนึ่งตอนนี้ จริงๆเราก็หาโอกาสทำอยู่นะ แต่เราเปิดเปิดช่วงใหม่เราไปไง ถ่ายไปเรื่อยไง เราต้องถ่ายไปเรื่อยก่อน เพราะว่าถ้าให้ถ่ายแบบว่าล็อกสตูอะเรายังไม่มีเวลาพอ ยังไม่มีเวลาจัดนี่นัดเซตสตูมากี่เดือนแล้วฮะสองสามเดือนแล้ว เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมได้โปรดอย่าคาดหวังอะไร <laughs> จากช่องของเรางานเราแน่นจริงๆ ไม่ใช่ว่าลูกค้าเยอะหรืออะไร เราทำตัวเองให้ไม่ว่างเอง ช่วยเข้าใจนิดนึง nature สไตล์ช่องนี้ อะไรที่จะได้ดูปีนี้อาจจะเป็นปีหน้าก็ได้อะไรอย่างเงี้ย <laughs> เร็วๆนี้ของเราไม่ได้หมายความว่าอาทิตย์สองอาทิตย์เร็วๆนี้คือปีสองปี <laughs> Coming soon นะ soon soon ที่แปลว่าอีกปีสองปี <laughs> ถือว่าเร็วแล้ว วันนี้เราจะไปตลาดห้วยขวางนะจ๊ะ เออ เปลี่ยนมือถือแล้วหนึ่งโปะแล้ว <laughs> เมื่อกี้มือถือคุยงาน มือถือส่วนตัวสามทุ่มยี่สิบนะครับ ซึ่งเราก็เพิ่งเลิกคลินิก จะต้องออกไปหาอะไรแซ่บๆกินตอนกลางคืน เออ เป็นเรื่องปกตินะ เพราะว่าคนที่เลิกงานดึกๆอ่ะเขาชอบหาอะไรที่แบบเผ็ดๆแซ่บๆกิน เราก็เลยจะไปหาอะไรแซ่บๆกินวันนี้ที่ตลาดห้วยขวาง เป็น feel อาหารทะเล ทะเลที่แปลว่า <laughs> ปลาหมึก <laughs> เพราะว่ากินได้อย่างเดียว
กุ้งก็แพ้ปูก็กินแล้วก็แอบปวดท้องนิดนึงหอยไม่ชอบกั้งก็เป็นเพื่อนกับกุ้งอีกก็กินไม่ได้แมงกะพรุนก็แบบหยุยๆก็กินไม่เป็นอะไรเงี้ย
เหลืออยู่ประเภทเดียวแล้วปลาหมึกแต่ก่อนไปขอขอนิดนึงได้ไหมอืดแน่นท้องแบบรู้สึกไม่สบายตัวเวลากินอาหารทะเลมันจะนิดนึงถึงจะกินอาหารประเภทไหนก็ตามนี่เป็นคนที่แบบกินแล้วรู้สึกว่าท้องมันอืดๆนิดนึงอ่ะต้องแบบขอระบายนิดนึงได้ไหมก่อนไปเดี๋ยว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 ระบายมุมนี้ได้ไหมระบายมุมนี้นี่เลยนะครับทุกคนเนี่ยพอออกจากบ้านไปนะครับไปตลาดกลางคืนนะครับเจอคนผู้คนมากมายนะครับเราก็กลัวไงร่างกายจะไปรับความเสี่ยงมาหรือเปล่าเราก็ต้องป้องกันตัวเองไว้ก่อนนอกจากใส่หน้ากากอนามัยก็คือเสริมสร้างภูมิคุ้มกันไปเลยสิจ๊ะขอแนะนำเป็นตัวนี้เลยนะครับนมเปรี้ยวโปรไบโอติก Dutch Mill Plus ถือว่าเป็นนมเปรี้ยวที่เราจะต้องมีติดบ้านไว้เลยในยุคนี้เพราะว่าเขามีตัวโปรไบโอติกนะครับ แอล จี จี แล้วก็มีวิตามินซีสูงอีกต่างหากนะครับเขาก็จะช่วยเรื่องของเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับเราช่วยปรับสมดุลลำไส้ให้เราอีกต่างหากนะครับแล้วยิ่งวันนี้นะครับเรา plan ว่าเออเราจะต้องไปกินอะไรมากมายนะครับเขาก็จะช่วยในเรื่องของการขับถ่ายของเราอีกด้วยนะครับทำให้เราขับถ่ายคล่องนะครับแล้วก็สบายท้องอีกต่างหากนะจ๊ะนี่แล้วอยากจะบอกนะครับว่าเขามีรสใหม่อีกด้วยนะครับทุกคนเป็นรสใหม่ล่าสุดนะครับชื่อว่ารสอาซาอิเบอร์รี่และบลูเบอร์รี่นะครับลองเปิดนะครับอืมอืมหอมเบอร์รี่มาก อยากจะบอกว่าเข้มข้นขึ้นอร่อยสดชื่นแล้วก็หอมเบอร์รี่สุดๆเลยนะครับทุกคนเอาอีกนมเปรี้ยวโปรไบโอติก Dutch Mill Plus เนี่ยนะฮะเขาเป็นแบรนด์เดียวเลยนะครับที่นะครับใส่ตัวจุลินทรีย์โปรไบโอติก แอล จี จี นะครับซึ่งเป็นจุลินทรีย์ที่ดีที่มีชีวิตอยู่นะครับใส่ลงไปเพื่อเป็นเกราะป้องกันให้กับลำไส้เราเพราะว่าพอจุลินทรีย์ดีนะครับเข้าไปเจริญเติบโตในลำไส้เรานะครับเขาก็จะเป็นเกราะป้องกันนะครับป้องกันไม่ให้พวกจุลินทรีย์ไม่ดีนะครับหรือว่าจุลินทรีย์ก่อโรคนะครับไม่สามารถเจริญเติบโตนะครับแล้วก็ดูดซึมเข้าสู่ร่างกายเราได้ดีไหมและที่สำคัญนะครับเขายังช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับเราด้วยก็อยากให้ทุกคนน่ะทานอะไรเข้าร่างกายด้วยสิ่งที่มีประโยชน์นะครับก็ขอฝากไว้เลยนะครับสำหรับนมเปรี้ยวโปรไบโอติก Dutch Mill Plus นะครับเขามีทั้งหมดสามรสชาติด้วยกันนี่นะครับอย่างตัวขวดสีม่วงเนี่ยฮะเขาก็คือรสพรุนนะครับส่วนขวดสีเขียวนี้นะครับก็คือรส Honey Lemon นะครับแล้วก็ขวดสีชมพูนะครับที่ริทเพิ่งทานไปเมื่อกี้นี่เองนะครับก็คือรสอาซาอิเบอร์รี่ and บลูเบอร์รี่นะครับ เอาเป็นว่าใครชอบรสไหนนะครับก็ไปหาซื้อกันได้เลยนะครับทั้งสามรสแต่ของลิศนั้นนะครับชอบทั้งสามรสนะครับซื้อเก็บทั้งสามรสนะครับไปซื้อตามกันได้นะครับที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับประโยชน์คับขวดขนาดนี้นะราคาเพียงสิบห้าบาทนะครับไปตำกันเลยจ้า อ่ะถึงแล้วเลยรู้ตัวอีกทีหนึ่งก็คือถึงแล้วเลยถึงตลาดห้วยขวางแล้วนะฮะถ้าหน้ามืดๆก็ทุกคนก็ก็มืดนะแค่นั้นแหละแต่ดีนะมีที่จอดรถเราเพิ่งรู้ว่ามาตลาดห้วยขวางอ่ะมีที่จอดรถด้วยซึ่งเคยจอดแต่ตรงฝั่งแบบตรงฝั่งโคตรยำอ่ะที่เราเคยมาถ่ายอ่ะโคตรยำตอนนี้ร้านใหญ่มากตั้งแต่เราไปรีวิวเนี่ยเห็นไหมเจริญรุ่งเรืองนะเดี๋ยวเดี๋ยวดูร้านนี้นะจากที่ขายดีอยู่แล้วขยายสาขาร้านปลาหมึกที่เราจะไปกินเนี่ยก็อยู่ในซอยประชาสงเคราะห์สี่สิบก็คือเข้ามาในซอยก็มีที่จอดรถเลยใครขับรถยนต์มาก็มาได้เนี่ยแล้วก็อยู่ตรงหน้าปากซอยที่คนมุงๆอ่ะเห็นปะแค่นั้นเลยตรงนั้นเลย คนเยอะมากแล้วยังไงเราต้องเราเราต่อคิวไว้ยังหรืออะไร
เดี๋ยวเราไปสั่งได้เลย แต่เรารอให้คนเขาเข้าก่อนก็ได้
เออเราแอบยืนอยู่ตรงเนี้ย
แล้วระหว่างถ้าถ้าถ้าเรารอเขามาเรื่อย
แล้วเขาเออถ้าเขามาเรื่อยๆแล้วเราคือเราเป็นสายไม่รัดคิวนะครับทุกคนก็คือเอ่อใครยังไงหรือเราไปช่วยเขาขายไหมหรือยังไง
ได้พี่ลิศ
เอาคิวใหม่มาอีกแล้วคิวใหม่มาอีกแล้ว คิวกินแล้วคิวใหม่มาอีกแล้ว ไม่ทันแล้ว เกรงใจคิวยาวไม่กล้าเข้าไปเออ
เตาว่างเตาว่างมาเลยค่ะ
เออ ไปไป
เตาว่างค่ะเตาว่าง
ขอขออนุญาตนะฮะทุกคนขออนุญาตนะฮะ ยังต้องยังไงอะคุณแม่เออต้องเลือกยังไงอะฮะตอนนี้ยังไม่เคยมาร้านคุณแม่ต้องสั่งอะไรอะ
ถึงว่าปลาหมึกโดยทั่วไปอ่ะ
เออทำไมมันเยอะจังเลยอะไข่หมึกกระดอง หนวดหมึกยักษ์อะไรอะแมงกะพรุนอ่ะลูกค้ามารับถาดแล้วก็เลือกใส่ถาดเอง
ไม่เต็มถาดไม่ต้องคืนนะคะ
อ่าไม่เต็มถาดไม่ต้องคืนอ่าโอเคมามันเยอะมากเลยอะเลือกยังไงอะโบใหญ่เหมือนกัน
อันนี้เนื้อที่มีเอ็นกรุบอ๋อ อันนี้อะไรฮะ เม็ดเล็ก เท่าไหร่ไม่รู้แล้วเนี่ย
เนี่ยเราปิ้งของเราเองไงคุณคุณแม่ขายของคนอื่นไปเลยอ๋อมีไลฟ์สดด้วยเหรอจริงปะเนี่ย
ใครมาเนี่ย
อุ้ย
ใครอะ
มีไลฟ์ สวัสดีคุณผู้ชมฮะเขามีคุณผู้ชมของเขาแล้วหนึ่ง
ทุกคนอันนี้คือคุณฤทธิ์เดอะสตาร์นะ
อ่าโอเคมาเลยฮะเดี๋ยวย่างเองฮะแม่ต้องย่างให้ลูกค้าคนอื่นด้วยนะเดี๋ยวเขาตามมาสาบช่อง
เอ
MhorRitz นะไม่ได้นะ ของลูกค้าปกติก็คือที่มาหลังเราก็ฝั่งนู้นเลยฝั่งเราก็คือด้านนี้เลยย่างเองไม่อร่อยก็โทษตัวเองเป็นยังไงล่ะไม่ได้กิน ไม่มี Delivery แน่นอนเลยอ่ะ มีเหรอฮะงั้นเดี๋ยวกลับบ้านไปกดสั่งก่อนนะ <laughs>
เหมือนแม่ลูกกันนะตอนเนี้ย
เสื้อฟ้าเหมือนกันอีก
แต่งตัวตามวัน
อ๋อวันนี้วันศุกร์อ๋อนึกว่าวันแม่วันนี้
วันนี้วันศุกร์
<laughs> ฟ้าเชียวเกือบเตรียมพวงมาลัยมาแล้วเนี่ยมารอกินโดยเฉพาะเลยเนี่ยตอนนี้หิวไม่ไหวแล้วเนี่ยคุณแม่ ใส่ถาดครับใส่ถาดใส่ถาดนี้นะฮะคนนึงก็ไลฟ์ขายไปเดี๋ยวช่วยขายเองอันนี้ยี่สิบครับอันนั้นสามสิบเลือกเอาเลยฮะแล้วก็เลือกใส่ถาด อ่านตรงนี้อ่านตรงนี้นางเคมว่าอะไรนะอร่อยที่สุด ในย่านนี้ห้วยขวาง
อ่า ไม่มีใครกล้าขึ้นป้ายนี้นะ
ใช่ไงคนร้านอื่นสาบนะจะชิมนะถ้าแบบคุณแม่ไม่อร่อยจริงนะคุณแม่ด่าออกสื่อนะคุณแม่อุ้ยด่าออกสื่อว่ะ
เออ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  เออ
ฟ้องสคสไปเลยให้มาตรวจสอบ
สคบ
เออ
อะไรอะไรก็ได้สรรพากรไม่ต้องเข้า
อ๋อโอเครับลูกค้าด้วยคุณแม่เลือกใส่ใส่ใส่ถาดได้เลยครับ
จริงลึกๆไม่ได้อยากเป็นนักร้องอ่ะ
อยากมาขายของ
อยากอยากขายปลาหมึกอย่าดราม่านะ
อืม ฮะ
คืออันนี้มันร้อนมากพอปิดยิ่งแบบตายไม่ออก
หายใจไม่ออกใช่ไหมคุณแม่
แล้วก็ประกอบกับว่าเออ
เอออ่ะเดี๋ยวรีบใส่เอง
เป็นยัง
<laughs> ยังไม่เป็นรอดทุกซีซั่นอืม
ยัง รอบนี้แหละ
เอออะ อะไรวะ <laughs> เริ่มใจไม่ดีแล้วคุณแม่จัดจานรอเลยเนี่ยไหนๆก็ว่างเนี่ยตอนนี้อ่าคุณแม่
นี่เรียกว่าจัดจานเหรอเนี่ย
จะได้แบบภาชนะสวยงามคุณแม่ถ่ายออกไปดูดีไง
ที่บ้านเรียกถาดแล้วเนี่ยถาด
ถ้าไม่พอเดี๋ยวย่างใส่เพิ่มอีก
เลิศย่างเลย
แล้วมีน้ำจิ้มแบบเดียวด้วยเขียนว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดอย่างเดียว
จริงๆแล้วป้ายอะเกิดมาจากลูกค้าเพราะปลาหมึกส่วนใหญ่เขาจะมีสองน้ำจิ้มใช่ไหมแต่ว่าที่ร้านน่ะรู้สึกว่าอยาก
เออ อ่า ใช่ ขี้เกียจหรืออะไร ไม่ <laughs> ลูกค้าชอบแบบนี้หรือยังไงนะ
ของเราเนี่ยอร่อยแล้วมันนัวแล้วมันครบรสมันเผ็ดเปรี้ยวเค็มหวานอยู่ในนี้แล้ว
มันจบในหนึ่งเดียว
จบเพราะนั้นไม่ต้องมาหวานเติมซิไม่ต้อง
อ่าอ่าอ่าโอเค
อันเดียวคือเคลมว่าเลิศนานๆทีได้เจอแม่ลูกที่พลัดพราก
เออ นับแล้วก็คิดเงินด้วยนะห้าร้อยเก้าสิบ ใครที่จะมากินปลาหมึกร้านนี้ก็คือ อ่าสั่งไว้แล้วก็เดินไปซื้ออย่างอื่นก่อนส่วนระหว่างนี้เราไปเข้าช่วง MhorRitz มีสาระก่อนฮะ MhorRitz มีสาระในวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของการแพ้อาหารนะครับซึ่งตอนนี้ก็มีข่าวเรื่องของการแพ้อาหารออกมาให้เห็นกันนะครับการแพ้อาหารในแต่ละคนเนี่ยลักษณะอาการไม่เหมือนกันนะครับและที่สำคัญก็คือในแต่ละครั้งของคนคนเดียวกันเนี่ยที่ทานอาหารเข้าไปอาจจะมีนะครับอาการแสดงของการแพ้นะครับที่แตกต่างกันออกไปในแต่ละครั้งอีกด้วยนะครับอาการแสดงของการแพ้อาหารเนี่ยจะแสดงออกเป็น สี่ อย่างหลักๆด้วยกันนะครับอย่างแรกนะครับก็คือจะแสดงที่ระบบของผิวหนังนะครับก็จะเห็นเป็นผื่นตามร่างกายนะครับหรือมีตาบวมปากบวมนั่นเองอย่างที่สองนะครับก็คือระบบของทางเดินอาหารนะครับก็คือจะมีอาการปวดท้องท้องเสียถ่ายเหลวได้นะครับอย่างที่สามนะครับก็จะเป็นเรื่องของระบบหลอดเลือดและความดันนะครับก็คืออาอาจจะมีความดันตกเฉียบพลันได้และอย่างที่สี่นะครับก็คือเรื่องของทางเดินหายใจนะครับหลังเกิดอาการแพ้แล้วนะครับอาจจะมีทางเดินหายใจล้มเหลวก็ได้นะครับ ซึ่งในการแพ้แต่ละครั้งนะครับอาจจะมีอาการตั้งแต่อาการน้อยนะครับไปจนถึงอาการรุนแรงจนถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับใครรู้ว่าแพ้อาหารอะไรนะครับควรที่จะหลีกเลี่ยงไว้เลยนะครับเพราะอาจจะมีนะครับอันตรายถึงชีวิตได้เลยนะครับเจ๊ใหญ่ปลาหมึกย่างห้วยขวางอร่อยที่สุดใหญ่จริงเออไม่ใช่ร้านนะแม่ค้าเนี่ยเออ
ใหญ่ปะล่ะ ใหญ่ปะล่ะ ทุเรียนปีนี้เจอกันร้อยโล
เออ เจ๊ใหญ่หมายถึงว่าปลาหมึกตัวใหญ่อ่าเอาแก้ให้ไงจะได้ดูดี
แม่ใหญ่เกินแม่แม่ยอมจ้ะ
เออแม่เอาโอเค มันคือหน้าตาของร้านแม่เจ๊ใหญ่ปลาหมึกย่าง
เจ๊ใหญ่ ห้วยขวาง
ห้วยขวาง
สามทุ่มถึงตีห้าจะมาได้เลย
สามทุ่มถึงตีห้า
อ่า
อร่อยที่สุดในย่านห้วยขวาง
ต้อง
ไม่มีใครบอกแม่บอกเอง <laughs> เคมเองนักเลงพอ
บอก เค็มนะบอกเขาหน่อย
เออ
ของแม่อร่อยไหมบอกหน่อยถามลูกค้า
อ่าลูกค้าพยักหน้าว่าอร่อยแต่ว่าหนูเพิ่งมาครั้งแรกนะคะ
วะ
อ่ะโป๊ะอีกแล้วหนึ่ง
อ้าวเรียบร้อย
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยราดน้ำจิ้มราดน้ำจิ้ม
เรียบร้อยเรียบร้อย
เอาคุณแม่โชว์หน้าด้วยอ่ะเอากับกล้องอ่ะอย่างนี้อ่ะถาดกับโบอะไรใหญ่กว่ากัน
ถ้าที่ไหนมีโบใหญ่กว่ามามาบอกนะไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมโอเคอ้าว
เออโอเค เออ จริงๆได้เป็นคนไม่กินเผ็ดนะครับทุกคนแต่ว่าร้านนี้มีน้ำจิ้มแบบเดียวแล้วก็คือเป็นแบบเผ็ด ซึ่ง คุณแม่เขาได้ทำการเป็นห่วงว่าไปซื้อน้ำมาก่อนเถอะลูกค่อยรอชิมทีเดียว เจ๊ใหญ่ปลาหมึกย่างนะครับห้วยขวางนะครับเขาบอกว่าอร่อยที่สุดในห้วยขวางจริงหรือเปล่าก็ต้อง อันนี้คืออะไรนะหมึกกระดองใช่ไหม หมึกกระดองฮะ ไม่เผ็ดขนาดนั้น ดี นางอร่อย ไม่อยากอวยต่อหน้า มาแอบฟังแล้วสิ
เขินอ่ะเปิดแมสมาเขินว่ะ
ฮะ เขินทำไมเอ้าอันนี้เอาตะเกียบมาให้ใช่ไหมฮะ
ใช่
ดี อร่อยแต่ไม่อยากอวยต่อหน้าเป็นคนไม่ชอบอวยใครต่อหน้าคุณแม่หันหลังไปนิดนึงแบบแล้วจะอวยนางดีเข้าใจแล้วทำไมลูกค้ายอมรอคิวนางเพราะว่านางดีจริงแล้วก็คงเป็นแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
feel ลูกค้าประจำที่มาเดินตลาดห้วยขวางแล้วมากินอยู่แล้วอ่ะโดยส่วนตัวเป็นคนชอบกินปลาหมึกอยู่แล้วนะฮะทุกคนคือเจออย่างนี้ก็คือแบบว่า หนวดปลาหมึกดีมาก ส่วนที่ชอบที่สุดในการกินปลาหมึกคือหนวดปลาหมึก ดีมากอืม น้ำลายมาจ้ะ อืม อืม รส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 เผ็ดแล้วว่ะคุณแม่เผ็ดแล้ว อุ้ยหนวดปลาหมึกดีมากอ่ะก็คือกล้องสองเยอะมากข้างหลัง <laughs> สวัสดีครับเขินเหมือนกัน <laughs> อืมอันไหนอันอันไหนไข่ไหนอันทะ
อันนี้คือไข่หมึกกระดองอันนี้คือไข่ของหมึกกล้วยตัวนี้ลูก
รังไข่หรือไข่แบบไข่แบบอย่างเงี้ย ฮะ ไข่แบบไหน <laughs> ข้างหลังหัวเราะ <laughs> ชิมไข่ แต่เป็นคนไม่ชอบกินไข่แต่มันแบบเป็นอย่างเงี้ยมันมันอ่ะเป็นคนชอบกินหนวดมากที่สุดชีวิตจิตใจแต่บางคนเขาชอบกินไข่ไข่มากกว่าไง นู่นเล็กคือชีวิตจิตใจ โอ้ยตายแล้ว อืมคำแรกไม่เผ็ดเท่าไหร่คำต่อไปรู้เรื่องเลยหมึกอะไรนะกระดองอยู่เหรอเนี่ยกระดองใหญ่
กระดองงองูต้องมานะ
กระดองครับหมึกหมึกกระดองมีงองูนะฮะโอ้ถ้าไม่มีงองูก็คงไม่อันใหญ่ขนาดนี้นะแม่เนาะเหมือนมีแต่คนมาสั่งปลาหมึกแต่ไม่มีใครคุยด้วยกับแม่รบกวนคุณลูกค้าทุกคนที่นั่งรอคิวอยู่รบกวนคุยกับแม่หน่อยเหมือนแม่เหงา กระดองมีงองู ดี ไม่เผ็ดเผ็ดอย่างนี้เลย <laughs> ไม่แต่สำหรับคนที่ไม่กินเผ็ดเลยอ่ะ กินได้แต่แค่กินไปเรื่อยๆก็เผ็ดอยู่รีวิวนะจากประสบการณ์การกินนะอันนี้คือ the best นะหนวดปลาหมึกนะความเห็นส่วนบุคคลนะอันเนี้ยนะ the best นะหนวดปลาหมึกกระดองเด็กเล็กนี่ก็คือเลิศปกติกินไข่แล้วไม่อร่อยแต่อันเนี้ยกินแล้วอร่อยซึ่งแสดงว่ามันต้องอร่อยมากอะสภาพเบื้องหลัง <laughs> แรงงานหญิงด้วย <laughs> แรงงานหญิงเดี๋ยววางไว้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 ก่อน กลับไปกินบ้านต่อ
กินครบทุกอันหรือยังลูก
ไม่ครบหรอกคุณแม่เผ็ดแต่อร่อยนะคุณแม่อร่อยไม่อวยนะร้านนี้อร่อยไม่งงนะฮะอร่อยแบบอร่อยไปเลยอ่ะ
อร่อยอยู่ที่นี่ได้ไหม
อร่อยอยู่นี่ก็ได้เออรูดก่อนรูดกลับไปกินบ้านคุณแม่รูดยากอ่ะ
สู้เขาลูกสู้เขาเราต้องสู้ชีวิต
คุณแม่เสี้ยนบาดมือไม่ได้นะ ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์นะฮะไม่ว่างตอนนี้ขายปลาหมึกก่อนแม่จะปิดคลิปแล้วแม่ปิดคลิปอะไรไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ท่าเราท่าเขา อ่ะคุณแม่ชิมของตัวเองยังวันนี้อร่อยหรือเปล่า
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード。
คุณแม่ปิดคลิปให้หน่อยเร็วอ่ะเคี้ยวอยู่อีก ไม่ต้องเอาผักไปฮะเปลืองเดี๋ยวโลกร้อนเก็บต้นไม้ไปเถอะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณน้องฤทธิ์เดอะสตาร์ด้วย
เออ ครับ
ไม่น่าเชื่อเลยตั้งแต่หลายปีนั้นมาถึงตรงนี้นะเหมือนเดิมมากๆหน้าใสหน้าเด็ก
นิสัยเหรอ อ๋อ
เจ๊น่ารักแล้วก็ตอนนี้มีช่อง YouTube เป็นของตัวเองแล้ว
เอ อ
ฝากติดตามช่องของ MhorRitz ด้วย
อ่ากดไลค์กด
และ
subscribe กดแชร์
ช่วยกดไลค์กด
เออ อ่ากดแชร์ด้วย
subscribe แชร์ให้ด้วยเยอะๆเลยนะคะแล้วก็ฝากติดตามด้วยแล้วก็ที่สำคัญ
อืม ฝากร้าน
ฝากร้านเจ๊ใหญ่ไว้ด้วยนะคะในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วย
อ่า ใช่
อ่าชื่อร้านเจ๊ใหญ่ปลาหมึกย่างห้วยขวางอยู่ที่
เปิดกี่โมงถึงกี่โมง
อยู่ที่ตลาดห้วยขวางกลางคืนนะคะเปิดตั้งแต่สามทุ่มจนถึงตีห้าเลยใครนอนไม่หลับมาเที่ยวได้เลยที่นี่ของกินเยอะมาก
อ่า อ่า โทรสั่งได้ไหม
โทรสั่ง Delivery ได้นะคะ
เออบางทีคนแบบดูแล้วหิวเลยสั่งเลย
ใช่ผ่านแอปของ Robinhood พิมพ์เข้าไปเลยว่าเจ๊ใหญ่ปลาหมึกย่างเจอแน่นอน
อ่า เออ
เจ๊ใหญ่ไม่ได้มีแค่สาขาเดียวนะจริงๆแล้วเนี่ยที่เนี่ยเป็นสาขาแรกต้น
ครับ
เอ่อเรียกว่าดั้งเดิม
ครับ
ตอนนี้เราเปิดอีกสาขาหนึ่งใกล้กันเดินไปประมาณสองร้อยเมตรที่นั่นนะคะไม่ได้มีแต่ปลาหมึกนะมีก๋วยเตี๋ยวเรืออาหารตามสั่งมีข้าวมีทุกอย่างสารพัด
อืม อืม ขอเป็นร้านอาหารนั่นแหละ
ใช่สั่งได้ในโรบินฮูดเลย
อ่า โอเค
นะคะขอบคุณมากๆขอบคุณมาก
วันนี้ขอบคุณมากๆครับลูกค้าเยอะแบบว่าเราก็เกรงใจ
เดี๋ยว แล้วบอกก่อนว่าสรุปกินแล้วเป็นไงอร่อยไหมไม่ไม่อวยไม่อวย
อร่อยอร่อยจริง อร่อยไม่งง
ไม่งงนะ
ปกติจะมีอร่อยงงๆกับอร่อยไม่งงขอคุณแม่รับไปเลยอร่อยไม่งงอ่ารางวัลปรบมือ
เลิศรับมงรับมงรับมง
<laughs> ไปแล้วขอบคุณครับสวัสดีครับอาปิดวอล์ก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ